สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ภรรยาร่ำไห้ ไม่ไหวแล้ว วินัย ไกรบุตร น้ำตาไหล ปลดล็อกจากเจ้ากรรมคนที่7 เลือดไหลไปทั่วร่าง หนุ่มคงกระพันเผยคลิป 4 เกจิ ปลดล็อกทำบุญให้เจ้ากรรมคนสุดท้าย โดยเปิดพิธี 4 พระเกจิ ปลดล็อกเจ้ากรรมคนสุดท้าย ตามที่อาจารย์ไพศาลแสนชัย ให้เมฆวินัย ไกรบุตร ไปทำบุญถวายสังฆทานกับ 4 ครูบาวัดดัง เริ่มที่วัดแรก ครูบาอุ่น อายุ 98 ปี วัดโรงวัว อำเภอสันป่าตอง เชียงใหม่ เมฆกล่าวสุดตื้นตันใจว่า ทุกวัดตั้งโต๊ะรอหมด รอทำพิธี เขาคงสงสารมาก อยากให้หาย ท่านเดินมาหาเลย ที่วัดแรก เมฆลงมาจากรถ เลือดยังไหลที่เท้า พร้อมนำปัจจัยถวายครูบาอุ่น และถวายสังฆทาน แต่ไม่ใช่การทำบุญทั่วไป เพราะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ โดยเกจิที่น้อยคนจะเข้าถึง ครูบาอุ่น อายุ 98 ปี สวดทำพิธีให้เมฆวินัย พร้อมผูกสายศีลศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดแรก ผ่านไปได้ด้วยดี เมฆเล่าความรู้สึกตอนท่านสวด เหมือนเท้าทั้งสองข้าง มีอะไรวิ่งลง จากนั้นไปวัดที่สอง หลวงปู่สาย ครูบาสาย อายุ 93 ปี วัดร้องขุด จังหวัดเชียงใหม่ ทางวัดก็มีการตั้งโต๊ะรอทำพิธีให้ เมฆกรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ก่อนเดินทางไปวัดที่3 ครูบาจิตรกร วัดป่าซางงาม จังหวัดลำพูน หลวงพ่อเดินมาถึงที่รถ มาจับที่ขา พร้อมให้พร ให้หายป่วย เมฆเสียงสั่น เหมือนจะร้องไห้เลย พร้อมขอบคุณพระครูบาที่เมตตา ก่อนจะถวายสังฆทานปัจจัย ครูบาจิตรกรได้สวดทำพิธีให้เมฆ และยังเมตตาทำบังสกุลเป็น โดยบอกว่าเป็นพิธีล้านนา เหมือนเราเกิดใหม่ และวัดที่ 4 แม้มืดค่ำเลยกำหนดเวลาแล้ว ครูบาอินทร์ วัดสันป่ายางหลวง จังหวัดลำพูน ได้รออยู่แล้ว เพื่อรับสังฆทาน ปัจจัย ครูบาอินทร์สวดให้พรเมฆ ได้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร โดยเมฆกล่าวว่า ขอบคุณความเมตตาพระครูบา ช่วยให้จบสิ้นวันนี้ ถ้าท่านไม่ให้ ผมคงไม่มีบุญบารมี ทำเสร็จวันนี้ ผมเจ็บมาก เพราะแผลทั้งตัวเริ่มอักเสบ ร่างกายอักเสบมาก ขณะที่ครูบาก็ได้ให้ศีลให้พร ให้หายไวๆด้วย ทั้งนี้ในท้ายคลิป เผยช็อตภรรยาของเมฆคือเอ๋ น้ำตาไหล ร่ำไห้ออกมาเหมือนสุดอัดอั้น บอกด้วยว่าเราลองมาเยอะมาก เวลาทรมานมีเราอยู่คนเดียวที่อยู่กับเขา ซึ่งเราไม่ไหวแล้ว ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นหรือไม่ รอชมตอนต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ